เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2555 ณ อาคารอปร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานเปิดการเสวนารู้ทันโรคตับ ตอนไวรัสตับอักเสบบี ไขมันตับ ก้อนในตับ คุมอาหารลดน้ำหนักอย่างไรให้ได้ผล รองศาสตราจารย์นายแพทย์พินิจกุลวณิชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยเปิดเผยว่า สาเหตุของการเกิดโรคตับมาจากหลายปัจจัยอาทิ การดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารสุกๆดิบๆ มีเพศสัมพันธ์โดยขาดการป้องกัน ใช้สารเสพติดที่ใช้ชนิดการใช้เข็มฉีด เสี่ยงต่อการเป็นโรคตับ ทั้งไวรัสตับอักเสบ A B C และ E
โรคตับในบ้านเรามีสาเหตุอะไรบ้าง ซึ่งความจริงฟังดีๆจาก 2-3 ท่านที่พูดไปแล้วนี่ก็จบแล้วล่ะ นะครับ เรามีตับอักเสบเฉียบพลันจากอะไรบ้างล่ะ จากเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด A B C E ทั่วโลกนะครับ แต่สำหรับบ้านเราเนี่ย E ไม่ค่อยมี เพราะมันเกิดในประเทศเช่นอินเดียปากีสถานอะไรต่างนั้นมากกว่า แต่เดี๋ยวนี้มีการเดินทางบ่อย ก็อาจจะมี คนไทยที่ไปต่างประเทศแล้วกลับมามีเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด E นะครับ หมอผู้ใหญ่ของเราคนหนึ่งไปพม่ากลับมาก็เป็นเชื้อไวรัส E แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยรักษานะครับ แต่เชื้อไวรัสที่สำคัญสำหรับประเทศไทยก็มี A B และ C นะครับ และก็เชื้อไวรัสอื่นซึ่งเราไม่เรียกว่าเชื้อไวรัสของตับโดยตรง เพราะมันไม่มีผลต่อตับโดยตรง แต่มันอาจจะนานๆทีมาเกเรต่อตับได้ เช่นไวรัสไข้เลือดออก ไซโตเมกาโลไวรัส เฮอร์ปีส์ซิมเพล็กซ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ดังนั้นถ้าประชาชนรู้วิธีป้องกันเบื้องต้น โดยไปตรวจสุขภาพกับแพทย์เป็นประจำ ในขณะที่มีสุขภาพดี ไม่สูบบุหรี่ ดื่มของมึนเมา กินอาหารปลอดภัย ไม่ใช้ใบมีดโกนร่วมกับคนอื่น ออกกำลังกายในส่วนที่สำคัญ เช่น แขนและขาอย่างน้อย 30 นาที แค่นี้ก็จะสามารถลดอัตราการเกิดไวรัสตับอักเสบบี ไขมันตับ ก้อนในตับได้ ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ประดิษฐ์พมรข่าว